เฮ้ยมามาดูกระจกกันลุงดูกระจก
ไหนครับไหนครับกระจก
อะไรใครหล่ออ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่มีหัววะ
เออนั่นมันมีหัว
No.
และและพี่เห็นผมไม่มีหัววะ
ทำไม ไม่ไม่เห็นเลยครับเห็น error ครับเนี่ย
เออ
เห็น error อยู่เนี่ย
เออ วัดเดินหนึ่งเดิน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 เดิน
เดิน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 กระโดดดึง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 กระโดดดึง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 โอ้ยเป็นหัว ไม่ใช่
เอ้ย หรือว่ามันต้องเข้าให้ครบสี่คนก่อนถึงจะไอ้นี่ได้
น่าจะใช่
เจอ Slender ได้
เอ้ย
ถึง
เอ้ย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 ไฟดับ
เป็นไร
ไฟดับ
ไฟดับมันดับไงก็กดก็กดคลิกให้มันมาดิ
เฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนมีฟ้าผ่าพึ่ม
ก็มีฟ้าผ่า
เมื่อกี้ฟ้าผ่าดังฟึ่มแล้วก็สะดุ้งดังฟึ่มจากนั้นก็ฟึ่มฟึ่มและตรงนั้นก็มีบ้านดังฟึ่ม
กับ กับ
เปิดได้เปล่า
เล่นมุกแกล้งคน ให้ตกใจไม่ได้เหรอครับ
เฮ้ย
เนี่ยมีเสียงกรี๊ดด้วย
เฮ้ยใครกรี๊ดอ่ะใครอ่ะ
ก็เฮ้ยเดี๋ยวกูปิดประตูเนี่ยนะครับผมตายที่เนี่ยแหละครับไปดูศพผมดิยังอยู่อะ
ยังอยู่เปล่าครับ
เนี่ยผมตายในห้องเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไฟดับไฟดับไฟไฟดับ
อ้าวไฟ เฮ้ย
เฮ้ย
อู้ เก็บได้ปะเนี่ย
interesting เก็บไม่ได้แล้วข้าง
เก็บคนอะไรมาเกียร์
กด E มั้งกด E หรือกด F
ลุงนี่มาถ่ายรูปอะไรลุง
ใช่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 
ถ่ายอะไรเนี่ย ลุงทำอะไรเนี่ยโอ้
ลุงกำลังแป๊บ
ลุงก็ตลอดเวลาลุงคิดว่ามาเที่ยวทัศนศึกษาลุง
นั่นแหละครับมาเที่ยวครับ
ปิดประตู
ปิดประตู ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรเฮ้ย
เฮ้ยมีรถ
ไม่มีกุญแจ
เฮ้ยไฟอะไรวะอ๋อไม่ใช่ไฟ เสาอะไรเนี่ย
เฮ้ยนั่นเสาอะไรอ่ะ
สาวบางโพนั่นโก้จริงตื้อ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 
นิ่งตึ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 ง
มีเสน่ห์แก้เกินมองข้ามห้ามใครได้สวยไปสิ่งตื้อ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 
ไม่น้ำเอาก็ได้ครับแหม
เอาเฮ้ยว่ายได้เหรอ
ไม่ได้
บางโพบางโพสาวบางโพตื้อตื้อ
เอาตรงนี้ทางตังแล้ว ทางตัง
ไอสัตว์
ตังทางตังเราไปทางนู้น
เอาทางทาง ที่เป็นชาใช่ไหมทางตัน
ใช่ทางตัง โอ้ย
อ่า อร่อยแสเช้ามาแรงทางตัน
อืมอร่อยมากเลยใส่ไข่ดาวไปด้วยนะเนี่ย
ยังมีแค่เราสองคนนะครับที่สามารถจอยเข้ามาในห้องนี้ได้เลยนะ
อืม นะตอนนี้หาพี่ Slender พี่หล่อของเราครับพี่หล่อใส่ชุดสูทไม่รู้ไปไหน
เออถ้าเกิดแม่งเล่นสร้างเป็นห้องมันสูงสุดได้กี่คนนะ
น่าจะประมาณสามสิบสองคน
เออถ้าเกิดสามสองคนแม่งไม่นัวกันชิบหายเลย
โอ้ยแกล้งกันมันเลยเอ้ยตรงนู้นอะไรอ่ะเอากระตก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 
ตอนนี้ยังไม่มีเออเอาเอาเอาเสียงอะไรกูตกใจก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ
อ้า กลัวโอ้กูตกใจมึงแล้วอ่าเป็นไง
Bounce
ตลก ไม่น่ากลัวเลยอู้กระดอกกระจอก
ไม่มี เฮ้ยตรงนี้เรามายังเนี่ยเฮ้ย
ดอก
มายังอ่ะเฮ้ยยังยัง
วันนี้ที่ผมเคยขึ้นปิดประตู
มันจะปิดลุยเลยลุยเลยลุยเลย เฮ้ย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 อะไรเฮ้ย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 แมปร้อนก็อยู่
ตีถังดีตีถัง
ตีได้ก็ตีไปนานแล้ว
ดัน
<laughs> จะจันหันทำไมเลยครับโอ้ย
เดินเดินแซบ
เออ
ดันถังเอ้ยดันดันดันอันนี้ดันได้ปะเฮ้ยดันดันโคอิกานาเอรุโซโซอาชิโมนิเกนาโออู
นั่น ได้ได้
ดาเดกาอิกาเอ้ยปิด
โมนาอีอาเฮ้ย
เฮ้ยดันถังมาปิดทางดีกว่าไปไปไป
เฮ้ยใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดื้อก่อนแป๊บหนึ่งครับ ขอดื้อก่อน <laughs> ขอดื้อคืบไปข้างบนก่อน
อุ้ยอุ้ยสาร
โอเคตอนนี้อยู่ข้างบนแล้วนะฮะ เอ้ยเจอห้องควบคุม แต่ไม่มี
วันนี้ห้องผมมาแล้วครับผมฟอร์มเซียนเหมือนเรียนมาครับผม
แล้วข้างบนมีอะไรไม่มีนะ
ไม่มีเฮ้ยเออตกใจแป๊บหนึ่ง
อะไรครับ
กลัว ลุงรู้ป่ะที่นี่มี
อ๋อ กดคลิกขวาคือการย่อไฟได้นี่นะคลิกขวา
ย่อไฟ
เนี่ย
อ๋อแบบเหมือน Slender Arrival
ใช่
เอ่อไอ้มอสตัวนี้มันมีได้แรงบันดาลใจมาจาก Slender Arrival The Arrival ตอนนี้ก็ยังมีแค่เราสองคนนะที่สามารถจอยห้องได้
นะครับ ใช่
เอา
เฮ้ยนั่นอะไรอะรถสีแดงๆนั่น
Yoshi Hikaru
อ่าไปจะเป็นเล่นถึงตรง อย่าเอาตรงนั้นเข้ามาเอ้ย
เฮ้ยล้อตกล้อตก อืมทำไมพี่เป็นคนชอบล้ออ่ะ
ล้อเถอะ อ๋อผมเป็นคนที่ชอบแบบว่าล้อล้อชาวบ้านนะครับนะ
แม่ง แม่งนิสัยไม่ดี
ใช่
ไป
ยังยังดีๆต้องพกพาไว้ก่อน
มิชลิน อย่างดี
<laughs>
ไม่แต่ที่เดิม
เฮ้ย อีกแล้ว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 อีกอีกแล้ว
อะไร ผมมันไม่น่าเลยกลัวอะไรนักหนาเนี่ยโอ้
อีกแล้ว
เด็กๆ
อีกแล้วครับโอ้โห
เรื่องนี้เด็กเขากลัวกัน
เฮ้ย นี่
ครับ
ป่านนี้เด็กคงเขาบอกว่าพี่เล่นอะไรกันอยู่สองคนเนี่ย
น้องผมเริ่มเข้าใจมันไม่เจอห่านอะไรเลยครับ
เออมาไม่เจออะไรเลย
เมื่อไหร่คน คือมอดนี้มันต้องการอะไรจากสังคมครับแล้วเราเราช่วยอะไรเขาได้บ้างครับมอดเนี่ย
นั่นน่ะสิครับเราเราเขาต้องการอะไรจากสังคมกด เอฟ หนึ่ง ก็ไม่ได้กด เอฟ สอง ก็ไม่เชิงกด เอฟ สี่ ก็คงจะไม่ใช่
เออมอดนี้หรือว่ามันต้องแบบจอยให้ครบทั้งสี่คนอะไรเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนไปได้ป่ะเนี่ย เฮ้ยจะ
เฮ้ยกระตุก
เฮ้ยไปได้ไปได้เปล่าเอาไปได้แต่ไป
ไหนข้างบน ไหน คนไหน
เนี่ยเนี่ยบนบน
ชี้ท้ายผมด้วย
บนกำแพงเนี่ยครับตรงมาตรงตู้คอนเทนเนอร์ครับ เนี่ยกำแพงเนี่ย
มันกระโดดออกไปได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้มันก็ติด
เอ้าแล้วไหนบอกไปได้
ก็ไปได้แต่ไม่ได้ออก
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เอา
แมปหลุดครับแมปหลุด
เอาแมป
ผมเห็นตัวแมปไม่มีเลยครับ เฮ้ยไอสัตว์อัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ เห็นปะเห็นปะ
อันนี้ใจไงสัตว์ แต่ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
ตก
มีเสียงไปงั้นอะขู่คนไปงั้นอะแม่งทำได้แค่นี้โอ้
ทำได้แค่เนี้ย
กระจอก เด็กไม่มีหมอย
ดู